790นะครับ อันนี้โอ้โหสวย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 มากนะครับ
เฮ้ย โอ้โห 3K
นะ 3K เหรอ
บ้าไปแล้วมี 5องค์ในรังเนี่ย
นะ 3K เหรอ
เออ
สวัสดีครับผมผศินอินดี้นะวันนี้ผมจะมา ทำการเปิดลุ้นเนื้อเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมได้มา2ลุ้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยจะเป็นลุ้นอะไรแต่นะครับเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับคือ อะไรนะที สร้างมายังไงนะประวัติ
หลวงพ่อโสธรมูลนิธิ Miracle of Life รายได้ส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ครับ
ของทุนกระหม่อมหญิง
หม่อมหญิงอุบลรัตน์ไหม
ใช่ ก็ในมูลนิธินี้ก็มีสมเด็จพระเทพอยู่ด้วยนะ
นะครับ มีสมเด็จพระเทพด้วยก็คือจุดประสงค์ดีแล้วก็วัตถุประสงค์ในการสร้างคืออะไรนะ
ใช่ก็มอบให้มูลนิธินี้เขาดูแลเรื่องพวกช่วยเหลือผู้ประสบภัย
มูลนิธิ อ๋อ ครับ
ทั่วโลกอ่ะ
โอเคนี่นะครับกล่องจะเป็นแบบนี้ลุ้นเนื้อผมจะมาให้ทุกคนลุ้นมานะลุ้นดูไปพร้อมกันกับผมตอนนี้ราคาลุ้นหนึ่งถ้ามีคนถามเนี่ยตอนนี้ราคาลุ้นหนึ่งก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทแล้วเนาะ
ใช่
ในความในคิดว่าตอนนี้นะเพราะว่าเขาเปิดจองกันมานานแล้ว
เป็นพิมพ์กลางนะ
นะครับ เป็นพิมพ์กลางเล็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอะไรส่วนใครที่สนใจอยากจะมีไว้ติดตัวก็หาได้ที่วัดนะครับผมหาได้ที่วัดหรือว่า
ประมาณ 2.4 เซน
เหมือนน้องผมจะมีอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะเหลือไม่เยอะเหลือไม่ถึง10ลุ้นแต่เราจะมาดูว่าข้างในนี้จะสวยขนาดไหนอันนี้เป็นกล้องหน้านะครับเดี๋ยวผมขอลุ้นดีกว่า เฮ้ย ไอเลขนี่คือเลขอะไรเลขคือเลขโค้ดเหรอที่ติดข้างหน้าเนี่ย
ลองดูข้างล่างดูก้นดิ อุ้ย
เลขโค้ดว่ะ
เลขโค้ดเขาติดไว้ให้เลย
7277ฮะอันนี้เนื้ออะไร
พิงโก
พิงโกนะครับพิงโก
เฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่าก้นทองคำ ก้นทองคำไม่มีพิงโกมันจะมีก้นเงินนะฮะนี่1277
ครับ1277เนี่ยนะครับเหรียญจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะ
เป็นกิ่งลอยองค์
อ๋อเหรอ
นี่ มีกิ่ง
อ๋อมีกิ่งด้วย
เป็นเหมือนพระกิ่ง
ทุกองค์ไหม
พุทธโสธรพระกิ่งไงเขาเรียกพระกิ่ง
อ๋อวัดหลวงพ่อพุทธโสธรเลยวัดกิ่งโสธรเนาะ
กิ่งโสธร
เดี๋ยวผมจะ กลับกล้องให้ดูแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับเราจะมาดูลุ้นที่2กันนะครับอันนี้ลุ้นแรกมาแล้วนะครับคือเนื้ออะไรนะที
พิงโก
เนื้อพิงโกนะครับเลข number 7277เลข7 3ตัว เหมือนกันกับเลขตองเลยนะครับเท่ากับเลขตองเลย
สวย สวยมากนะ
นะครับโอ้สวยมากอันนะครับเป็นเหรียญเล็กๆนะถ้าใครเอาขึ้นไปสัตว์อัดกรอบแขวนคอก็ได้เนาะหรือว่าขึ้นหิ้งบูชาก็ได้รู้อยู่แล้วนะครับ วัตถุมงคลของ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเลี่ยมใส่สร้อยกันนะ
ใช่ใช่วัดโสธรเลยนะครับเอามาจากจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้เนื้ออะไรรู้สึกแบบเฮ้ย
เฮ้ยเสียวอ่ะ
เนื้ออะไรวะสามหลักเลขสามหลัก
อืมน่าลุ้นอยู่
79790นะครับ อันนี้โอ้โหสวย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 มากนะครับ
เฮ้ย โอ้โห 3K
เนื้อ 3K เหรอ
บ้าไปแล้วมี 5องค์ในรังเนี่ย
เนื้อ 3K เหรอ
เออ
โอ้โห
3K ขอชมหน่อย
สวยครับสวยสวย
โอ้ย นะครับสวยมาก เนื้อ 3K มีแค่5องค์ในรังนะ มี
5 องค์ใน100นะ
5องค์ใน100องค์นะครับ
5 องค์ใน100
นี่
องค์
เงินทองนาค
โอ้โหข้างบนเป็นทองนะครับ
โอ้โห ผมเปิดหา10กว่าองค์อ่ะในรังผมอ่ะ
โอ้โหนี่
จะหา 3K ไม่เจอ
ตรงนี้คือเนื้อทอง้
โอ ยตาย
โอ้โหยังสวยครับ
โชคดีจัดอ่ะ
นี่เลขนะครับฟังเสียง นี่โอ้โหเดินไปนี่กลิ้ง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 เลยนะครับผม โอเคนะครับผมลุ้นมาสองลุ้นเนี้ยนะครับเห็นไหมโคตรคุ้มเลยนะครับตอนนี้โคตรคุ้มเลยเลขสวยด้วย7277นะครับเปรียบเสมือนเลขตองเลยทีเดียวเพราะมี7 3อันนะถ้าผลรวมก็7บวก2เป็น9นะครับ9ข้างหน้าแล้วก็7นะครับ7 2ตัว7ความหมายของเขาคืออะไร รู้ป่ะ7ความหมายของผมนะสำหรับตำราของผมคนเดียวนะครับเลข7คือการเดินทางนะครับฉะนั้นนะครับเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการเดินในเรื่องของการเดินทางนะครับเดินทางมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตส่วนองค์นี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นเหรียญเนื้อ 3K เนื้อ 3K มีเลข7อีกแล้ว7คือการเดินทางเลข9คือการเจริญก้าวหน้านะครับนี่ความสวยงาม และเป็น1ใน5ใน100นะครับก็คือลังหนึ่งมี100เหรียญอันนี้มีแค่5เหรียญอยู่กับผมเหรียญหนึ่งนะครับถือว่าสุดคุ้มเลยนะครับผม อันนี้คือเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับหลวงพ่อพุทธโสธร คือ น้องไปรับมาสดๆร้อนๆวันนี้นะครับที่วัดคนเยอะไหม
อันนี้ไปรับที่ศูนย์มา
อ๋อไปรับที่ศูนย์มา
ครับออกจากวัดเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วแต่ว่าเขาเริ่มจ่ายพระเมื่อเริ่มวันนี้แหละ แต่ว่ารุ่นนี้พิเศษสุดคือเป็นเหมือนกับครบรอบ250ปีที่พุทธโสธรลอยน้ำมา
อ๋อ
ก็เลยสร้างเป็นครบรอบ250ปีด้านหลังจะพิเศษกว่ารุ่นอื่น ซึ่ง ผิดแปลกจากโสธรรุ่นอื่นคือรุ่นก่อนๆมันจะเป็นตาเหมือน เราจะชินกับกรมตำรวจไง แต่อันเนี้ย เป็นมูลนิธิ Miracle of Life จัดสร้างโดย Panda Jewelry งาน
250 ปีใช่ไหม
ใช่งาน
มีเลข205ด้วย
Panda Jewelry นี่คือคมมากถ้าเกิดได้เอาไอ้แว่นขยายส่องอะนะ
โอ้ส่ง โอ้โห
ถ้าได้เอาแว่นส่องพระส่องนะจะเห็น แบบเศียรท่านนี่คือคมจัดครับองค์นี้ สวยมาก
สวยมากครับสวยมากจริงๆโอเคครับผมงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะเป็นการเปิดรุ่นเนื้อเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรให้ดูอย่างสวยงามครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงรักษาคุ้มครองทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ผมผศินอินดี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม